สวัสดีครับพบกับช่องยินดี Official นะครับวันนี้มาดูสวนทุเรียน ปราจีนบุรีนะครับ เขต อำเภอประจันตคามนะครับวันนี้ มาสำรวจสวนทุเรียนกำลัง ออกลูกนะครับ ตอนนี้มีเก็บบ้างแล้วครับเก็บ ชะนีนะครับ ส่วนหมอนทองยังไม่สุกนะครับเรามาดู ครับ ทุเรียนนะครับ นี่หมอนทองนะครับ อันนี้ยังไม่สุกดีนะครับ ยังไม่สุกดีนะครับ สวยงามครับ สวยงามครับ สวยงามมากครับ จุดพิกัดก็เขตอำเภอปราจีนนะครับอำเภอประจันตคามนะครับ พอดีพี่ที่เฝ้าสวนเขา ให้เข้ามาดูครับ สวยงามครับ ผมก็ปลูกทุเรียนก็ได้ความรู้จากเขามั่งนะครับตรงนี้มาศึกษาเอา เนี่ยครับ หมอนทองยังไม่สุกนะครับเขตนี้หมอนทองยังไม่สุก อันนี้มาดู เขาเก็บทุเรียนกันเนาะครับ ดูเก็บทุเรียนกัน อันนี้จะเป็นของชะนีนะฮะ สวยงามครับ สวยงามครับ อันนี้เลือกสุกยังไม่หมดใช่ไหมป๋า
มันยังใช้ไม่ได้มันเป็นทุเรียนมันยังไม่แก่ไง
รุ่นที่แก่ๆนี่ก็รุ่นที่ออกก่อนนะ อ๋อ
โอ้โหทุเรียนอ่ามีงานเดียว ปีเดียวปีกว่ามันโตแล้ว
โอ้โหทุเรียนนั่น ตัดไว้เป็นไงย่าแป๊บเดียว
อันนี้ตรงนี้ผมมาดูตั้งแต่มันยังไม่สูงขนาดนี้นะแรกๆเมื่อปีกว่าๆเนาะ อันนี้เขาก็ เร่งดู <laughs> เราเข้าไปเราก็ต้องปิดจมูก
โอ้ เนี่ยต้นเท่านี้มั้งปีที่แล้ว
ใช่
ค่า ล้อมขายมันก็ได้เงินเป็นล้านแล้วเนี่ย
อืม
เนี่ยไซส์เนี่ยได้แล้วต้นละ 4,000เนี่ย เราไปล้อมขายที่แผงอ่ะ เดี๋ยวนู้นไป5-6,000เหรอเนี่ยต้นไซส์ใหญ่นะ
ครับ แต่สวนนู่นน่ะ ถือว่า โตเร็วเหมือนกันนะที่อยู่นู่นน่ะ
ก็ซื้อต้นใหญ่มาปลูก
ต้นใหญ่มาปลูกแต่ว่า ปีสองปีมั้ง ว่ามันกระดึบช้าใช่กระดึบช้า เห็นเขาบอกว่า เจ้านายเขาจะตัดออกทีแรกนะจะตัดทิ้งแล้วปลูกเอาต้นใหญ่มาปลูกอ่ะ อย่างว่านะเขาก็บอกโอ้ยเสียดายปลูกลงทุนมาแล้วอ่ะ อันนี้สุกไม่เยอะนะ
ไม่มีลูกว่า มีชะนีต้นเดียวนั่นแหละต้นนั้นแล้วก็ตรงนี้นี่
อ๋อ
ต้นนึง มันยังใช้ไม่ได้นี่ก็ยังใช้ไม่ได้
อันนี้ก็ร่วงนะ
นี่ผมหยิบมาจากนู่น
อ๋อ
ลูกอ่อนมันอ่อน
มันร่วงเองหรือว่าอ่อน
ร่วงเอง
ร่วงเองอ่ะ นี่ก็มีร่วงเหมือนกันนะ
ทุเรียนเนี่ยต้องกลางเดือนนะ กลางพฤษภา
ครับ นี่ป๋าเราดูยังไงว่ามันสุกมันแก่ ดูไหนครับ
นี่มันเป็นรุ่นแรก
ครับดูยังไง
ดูสีมันสีเปลี่ยน
อ๋อสีมันเปลี่ยน
เนี่ยรุ่นแรก
ผมว่าดูที่เหมือนว่าดูที่หนามหรือเปล่าไม่ใช่นะหรือยังไง
สีมันเปลี่ยนสีลูกมันเปลี่ยน
อ๋ออันนี้ก็คือแก่แล้ว โอ้ อันนี้ชะนีนะ
ถูกแล้วเลยมั้งลูกเนี่ย
เก็บต้นไหนมาคะ
มันแดงๆเลยแต่เปลี่ยนถูกแล้วมั้งค่ะ
นี่ครับคนสวยกว่าทุเรียนอีกนะดูดิ
แหม
<laughs> มีหนามด้วย
ไปดี
<laughs> ดู สวยงามครับ
หนามแหละแข็งเอ้ย ตัดต้นไหนมา ตัดต้นไหน
เดี๋ยวผมมาอยู่ได้สักอยู่มาอยู่ด้วยสักเดือนได้ไหม
โอ้
ได้ค่ะ
ไม่ใช่มาดูวิธีการปลูกเฉยว่าใส่ปุ๋ยไง
ได้ค่ะ
นะ
รับจ้างด้วย
อันนี้พันธุ์อะไร
ไม่เอา
เออกระดมค่ะ
กระดุม <laughs> อันนี้พันธุ์กระดุมครับ
มันโตดีแท้
กระดุมครับ
หนูไม่เคยห่วงอยู่แล้ว
กระดุมครับ
ฮะ
อันนี้ส่วนมากก็จะเป็นหมอนทองครับ
นี่หมอนทองค่ะเนี่ย
เนี่ยหมอนทอง
ไปส่งให้เขา
จุดพิกัดก็ จังหวัดปราจีนอำเภอประจันตคามนะครับ สวนทุเรียนพอดีรู้จักน้องเขาให้น้องเขามาดูพอดีมันจะมีสุกเป็นบางลูกครับ ไม่ได้สุก ครบนะครับสุกเป็น
เขาเป็นคนชอบ
มัน ลูกไหนที่มันออกลูกก่อนก็จะแก่ก่อน
เหนือ
มีร่วงบ้างครับเนี่ย
เขาปลูกแล้ว
มีร่วงบ้าง
เขาปลูกไม่เป็นเขาปลูกตั้งนานแล้วแต่ไม่โต
ไม่โต
เขาให้พ่อเขากับแม่ จ้างคนให้ดู เขาอยู่ที่นู่นไม่เป็น นานๆจะมาหา ส่งของ เรามาถามมาขายโลกมา ขาย ผัก นู่น18 ไร่ของ บ้านนู้น แล้วหมอนจะได้ก็
อันนี้มังคุดนะครับ มังคุดก็ยังไม่สุกเหมือนกันครับนี่มังคุด มังคุดนะครับ
มาขาย
มังคุด
ฝากตรงมันหลังนั่งร้องไห้
มังคุดนะครับ
บอกมันจะหาเรื่องเนาะ
มังคุดมังคุด
หาเรื่องขายนี่เปิดร้านขาย ปลาเผา
มังคุดนะครับ
ขายอะไรนะขาย
ผมมาถ่ายให้ดูครับเป็นแรงบันดาลใจนะ ผมก็ถึงได้ปลูกครับเราเห็นต้นใหญ่เราเปรียบเทียบเขาไม่ได้ครับเราก็ เปรียบเทียบดูวิธีการปลูกปรึกษาเขา อาจจะย้อนแสงนิดหนึ่งมองไม่เห็นนะครับเพราะมันต้องถ่ายขึ้นข้างบน คลิปนี้นะครับ อาจจะเวียนหัวนิดนึง คือทุเรียนยังไม่แก่นะครับทุเรียนยังอ่อนอยู่ ทุเรียนยังอ่อนอยู่นะฮะ ทุเรียนยังอ่อนอยู่นะครับ อันนี้ดกมาก นี่ดกมาก หมอนทองครับ มองอาจจะไม่ชัดนะครับ สวยงามมาก เดี๋ยวคลิปนี้ไว้เท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่าอีกทีเดี๋ยวผมถ่ายไลฟ์สดให้ดูนะครับ ขอบคุณเพื่อนติดตามช่องยินดี Official นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับมีคลิปดีๆให้ท่านดูตลอดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ